เอาสวัสดีครับผมแม็ค จอห์นเดียร์นะครับ มื้อนี้มารีวิวไอ้หลังคานะครับไอ้ เอฟ ซี มันถามมานะครับ สัดส่วนนะครับเบิ่งนี่แหละนั่งพอดีบ่ตากแดด แต่ก่อนซื้อมามือแรกสองมือกับมามาไถแบบหลังคาปกตินะครับ ตากแดดอยู่เบิดมือ สูงก็สูง นี่ เอาแบบไกลๆเลยนะครับเดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งเบิ่ง สูงจากไอ้ หัวเฮานี่ไปประมาณคืบกว่าๆเองนะครับ ช่วงที่ตัดนะครับ ท่อนบนนะครับนี่ ท่อนบนนะครับ ขั้นนี้ตัดยี่สิบห้าเส้นนะครับ นี่ครับเสียบลงมาเลย เสียบเชื่อมครับ ตัดท่อนบนนะครับ ยี่สิบห้าเส้น เอ้ยถ่ายภาพให้เบิ่งไกลๆนะครับ ว่าเป็นจังได ความเหมาะสมของรถ กับหลังคาที่ตัดลงมานะครับ ถือว่าตัดได้เทื่อแรกก็ถือว่าพอใจเลยนะครับ ถ้าเอาลงต่ำกว่านี้เวลาขี่สิ่งไรหัวมันส้น <laughs> เบาะมันนิ่มนะครับส้นพอดีเลย เบิ่งไกลๆก็พอดีนะครับสมส่วนกันดี เตี้ยๆหมอบๆจังหน่อย นี่นะครับ บ่สูงกว่าดึงนะครับบ่สูงเกินไปนะ มุมบน เอาครับคลิปนี้ก็พ่อไปเท่านี้ก่อนแล้วครับรีวิวหลังคานะครับตัวนี้ ใครเอออยากรู้ข้อมูลตัวใดก็ คอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวผมตอบไปให้นะครับเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนะครับ ครับสวัสดีครับ